ผมไปนั่งดู full match ย้อนหลังอีกรอบหนึ่ง ทำไมไอ้ประตูแรกที่โดนริชาร์ลิซอนโหม่งอ่ะทำไมมันไม่มีการจัดระเบียบเกมรับ ก็คือการคุมเส้น ถ้าเป็นยุคของฟันเดอร์ซานะ มันจะมีตัวคุมเส้นแล้ว จริงๆเรื่องนี้ชไมเคิลเขาก็พูดนะครับ รู้สึกจะเป็นในรายการสกายเขาเขาเขาบอกเลยว่าถ้าเป็นเขาอะช่วงที่เขาเนี่ยเฝ้าเสาเนี่ยเขาจะสั่งไปคุมเส้นเลย แต่คนที่คุมเส้นน่ะ สังเกตดูนะท่านผู้ชมเดียโก้ดาโล่อะจู่ๆแม่ง มันไม่ได้คุมเส้นเว้ย แม่งวิ่งออกมาเฉยเลยอะขยับตัวเข้าไปใกล้กับโอนาน่าแล้วก็โดนเขาโหม่งตรงช่องนั้นน่ะเข้าไปเลยอะและแมนยูปีเนี้ยเสียประตูอะจากลูก set piece อะไม่ต้องเสียประตูก็ได้ เอาความรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยอะกี่นัด ทีมอื่นเวลาป้องกันลูกเตะมุมของแมนยูอะก็คือการป้องกันลูกเตะมุมทั่วไป แต่ของแมนยูอะเวลาป้องกันลูกเตะมุมของทีมอื่นน่ะแม่งคือการป้องกันลูกระเบิดท่านผู้ชมเคยเล่น Counter Strike ไหมหรือแบบ X-Shot พี บี อ่ะให้คุณนึกภาพคุณสุมหัวอยู่กับเพื่อนน่ะแล้วพวกแม่งโยนน้อยหนาเข้ามานั่นแหละคือเกมรับของแมนยูเวลาป้องกันลูกเตะมุมอ่ะโอ้โหมันจะตายให้ได้เลยมันจะโดนยิงให้ได้เลยอ่ะไม่ชนเสาก็ชนคานน่ะเนี่ยมีเกือบโดนลูกนึงรู้สึกจะโรเมโรใช่ไหมแม่งโหม่งชนคานประกบตรงประกบตัวบางทีประกบตัวมีตัวว่างเงี้ยอย่างเกมเจออาร์เซนอลเงี้ยมึงปล่อยเดแคนไลท์แม่งว่างได้ยังไงอ่ะมึงจัดระเบียบอะไรกันอ่ะไม่ได้คุยกันเลยเหรอวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวคุมทรงคุมเส้นปกติมันต้องคุมเสาแรกเสาไกลอันนี้ก็ปล่อยเขาเออบางทีโยนมาหม่งสู้เขาไม่ได้แบบนี้บางทีตัวสูงกว่าเขาปล่อยเขาสอดมาหม่งไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้ไอ้ลูกเกมรับของเราอ่ะเวลาป้องกันลูกเตะมุมเขาเหมือนป้องกันลูกระเบิดทีนี้พอมาอ่ะลูก set piece กันบ้างเวลาเราเป็นฝ่ายได้ลูกเตะ corner ผมสงสัยมาอย่างหนึ่งในช่วงแบบระยะหลังมาเอาแรชฟอร์ดไปยืนทำมะเขือดองอะไรบนตรงนั้นอะตรงมุมธงอะไปยืนทำเฮียอะไรอันนี้แบบด่าแบบภาษาบ้านเลยผมเห็นแล้วอ่ะแมนยูแม่งได้ลูก corner ใช่ไหมมาแล้วไอ้บรูโน่เดินดุ่มๆถือบอลมาแล้วไอ้แรชฟอร์ดเดินมาใกล้ๆแล้วเฮ้ยมันจะทำอะไรกันวะมันจะเขี่ยสั้นๆมาให้แบบแรชฟอร์ดแม่งเหมือนอารมณ์เราจับจอยอะเลี้ยงบอลเข้าไปยิงกันตรงนั้นเลยหรือเปล่าอ่าทำ challenge นะมันเป็น feeling เหมือนเราเล่นเกมฟุตบอลแล้วเราเตะกับ bot อะเออแล้วเราก็อยากจะแบบให้แบบตัวปีกเราอะเลี้ยงๆเข้าโกอะไอ้แม่งก็ไม่ใช่อันนี้อาจจะเวอร์ไปอาจจะเขี่ยสั้นมาหรือเปล่าอ่าเขี่ยสั้นมาแล้วแบบให้แรชฟอร์ดเปิดเข้าไปมึงเอาบรูโน่เปิดไม่ดีกว่าเหรอหรือมันจะมีลูกพลิกแพลงลูกพิสดารอะไรมาฝากแล้ววะบรูโน่กับแรชฟอร์ด combo กันสรุปสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมบางจังหวะบรูโน่ก็ไม่ได้เขี่ยสั้นบรูโน่ก็เปิดเข้าไปเลยโอ้ยเปิดเข้าคือลูกพลิกแพลงเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดเลยเอาให้แบบมึงเปิดปกติอะ เปิดจากแบบเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย ให้เพื่อนได้มงก่อน โดนเขาสกัดทิ้งออกมาแม่งได้เกือบทุกลูกเลยอ่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปถามว่ามัน แหมเรื่องเดิมอีกแล้วพี่แนท มึงซ้อมอะไรกันบ้างวะ ลูกตั้งเตะเนี่ย
อืม
บอลของยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ย บางเกมไม่ได้เหนือกว่าเขานะครับท่านผู้ชม แต่มาอาศัยลูกเตะมุมเนี่ย อ่า แล้วก็ลีโอวิดิตเติมขึ้นมามง เราแม่งไม่เคยใช้ประโยชน์อะไรจากลูกนี้ได้ ลูก พวกลูก set piece ตั้งเตะอะไรได้เลยอ่ะ อ่ะ ปีที่แล้วมีดี ดีมาอย่างหนึ่ง มีอีริกเซนมาแล้วก็กาเซมิโร่ใช่ไหม ที่เราพอจะนึกภาพออกอ่ะ แต่พอมาปีเนี้ย โอ้โห ถ้าผม ผมเชื่อนะ อันนี้ยังไม่ได้ไปขุดเรื่องสถิติ stat ตัวเลขข้อมูลจริงนะ ผมมั่นใจว่าแมนยูแม่งน่าจะแบบป้องกันน่าจะอันดับโหล่อ่ะ หรือแม้กระทั่งการทำประตูจากลูกเตะมุมอ่ะ น่าจะอันดับโหล่ของลีกอ่ะ
อืม
ผมให้ top ห้าเลยอ่ะ น่าจะอยู่แบบละแวกนั้นอ่ะ
อืม
อืม จริงๆไม่ต้องไปหาตัวเลขสถิติก็ได้ เราก็นั่งดูเกมเดียวกันน่ะ เห็นไหม พอ พอ พอมาแบบพูดในลักษณะแบบนี้แม่งจะฟังดูซีเรียสนะ แต่ผมพยายามพูดให้แม่งตลก แต่มันก็ตลกไม่ลงอ่ะ เพราะว่าเราเห็นภาพเนี้ยฉายซ้ำๆมาเนี่ย อู่เป็นระยะระยะเลย อันนี้ยังไม่ได้พูดแค่แบบ อ่ะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงการเสียประตูบริเวณลูกหัวกะโหลกนะ ที่เราก็โดนไอ้ระบบวิธีการเล่นโหลดเนี่ย ถ้าเจอคู่แข่งเขาถ่างเกมรับใช่ไหมครับ เขาต่อบอลกันต๊อกแต๊ก เขาแกะเพจมา หลุดขึ้นมาได้บริเวณครึ่งวงกลมกลางสนาม แล้วก็ถ่างออกปีก แล้วก็จ่ายคัดมาเนี่ยเสร็จเลย เราจะโดนยิงบริเวณลูกหัวกะโหลกอยู่แบบนั้นน่ะ เพราะมันเล่นกันกว้าง ผมก็เออ โอเค ก็เดี๋ยว และผมเชื่อว่าเราจะโดนยิงแบบนี้อีก ไปเรื่อยๆ ถ้าเล่นวิธีการเล่นนี้ ไอ้โหลดสูงเนี่ย เว้นเสียแต่แบบ เอ้ย วันไหนเบอร์หก สวมวิญญาณกองเต้เว้ย เอาตรงๆมาตามกองเต้มาเล่นผมว่าแม่งยังเหนื่อยอะ เล่นกับวิธีการเล่นเนี้ย พื้นที่ให้ปิดมันเยอะอะ และยิ่งถ้าเจอทีมที่แบบเขา counter pressing อ่า เล่นบอลแบบ direct เหมือนเราอะ เก่งๆอะ ผมว่าเสร็จเลยอะ เว้นเสียแต่วันนั้นคุณไปบัสใส่เขาอะ เหมือนกับที่เราไปบัสใส่ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์อะ เราก็อาจจะไม่โดน เพราะมันปิดพื้นที่กันได้ แต่ผมถามหน่อยว่าแบบตกลงแล้วเนี่ย คุณจะทำบอลทีมเล็กใช่ไหม เออ อย่างที่แกรี่เนวิลบอกอะ สไตล์แม่งแบบ มันจะเป็นทีมครองบอลก็ไม่ใช่ อืม บางทีก็เร่งจังหวะ บางทีก็จะบิ้วเว้ย เออ บางทีก็จะเล่น direct บางทีก็จะ counter pressing อะไรก็ไม่รู้ มันตกลงมันเป็นบอลลายเส้นไหนอ่ะ ก็ย้อนกลับไปเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ตอนต้นไลฟ์ว่า นี่ใช่เอริกเทนฮากที่ผมรู้จักจริงๆหรือเปล่าวะ ปีแรกมันไม่ใช่แบบนี้นะ
อืม
ปีแรกมันมันทรงบอลมันชัดเจนนะพี่แนท มันมีแนวทางชัดเจนอะ
ครับ
เออ มันมีแนวทางชัดเจนแล้วมันไม่มั่ว
อืม
แต่อันเนี้ยมันคือแบบการแก้ปรับหมากไปไปตามสถานการณ์ตามแบบ จนแม่งมึนแบบโอ้มันปวดหัวทำไมมันมันถึงได้แบบเละขนาดนี้วะ